มึงเป็นใคร
ยูโรโกฟิต
มึงไปไหนมา
เมื่อกี้ผมไปเล่นวูคุณไม่ได้เห็น <laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
โกงอ่ะจานมันโกงอ่ะมันโกงอ่ะ
พร้อมยัง ชน วี เอส กันชนกัน
เอ้ยแล้วคุณรู้ไหมว่าเครื่องเนี้ยสามารถเล่นด้วยกันได้ด้วย
อ่ารู้
ผมรู้ว่าพี่รออยู่น่าจะส่งแบบใหญ่ๆหน่อย <laughs> ส่งเบาเบา
คนแพ้ต้องทำตามคนชนะ
ผมไม่กลัว
ว่า
ก็มาเลยโดดนะโดดนะโอ้โดดโดดแก๊กนี้ได้ปะผมได้ไปแล้วนะหนึ่งดอกนะ